แหวนติดตุยคาลูกสูบเขาบอกมาว่ามันเกิดมาจากเรื่องของยางกลิ้งโซ่ ยางกดโซ่เป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุทำให้ แหวนติดตุยคาร่อง ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ถือโอกาสตอบคอมเมนต์และก็ทำความเข้าใจของ FC ท่านนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่า FC ท่านนี้เขาบอกมาคอมเมนต์เข้ามาว่า ที่แหวนติดตุยคาลูกสูบที่เราเคยลงคลิปไปของ MSX นั้น เขาบอกมาว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากไอ้ตัวเนี้ยไอ้ยางกลิ้งโซ่ไอ้ยางกดโซ่เนี่ยนะ เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้ยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่พวกเนี้ย มันแตกลงไปแล้วมันบดเป็นผงแล้วมันวิ่งไปตามท่อทางเดินน้ำมัน แล้วก็ไปเกาะอยู่ที่ เรื่องของแหวนลูกสูบ เลยทำให้ แหวนมันไม่ดีดแหวนมันไม่เด้งแหวนมันติดตุยคาร่องทำให้เกิดอาการควันไหลนะจ๊ะก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายกันนะว่าสาเหตุที่ ลูกสูบเนี่ยมันติด แหวนมันติดคาร่องเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุดังต่อไปนี้
จากคลิปนี้ที่มีผู้เข้ามารับชมมากกว่า 50,000 ครั้งนะก็ มีคอมเมนต์ต่างๆนานานะแต่ในเคสนี้เราขออนุญาตตอบคอมเมนต์ที่เขาบอกมาว่าโคลนตมหรือว่ายางเหนียวๆมันเกิดมาจากยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ทำให้แหวนติดคาร่องนะจ๊ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงรุ่นอื่นกันบ้างยกตัวอย่างเช่นเวฟ125มันก็ไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่นะ ทำไมแหวนมันติดคาร่องได้อย่างเช่นตัวนี้นะก็มีโอ125ตระกูลมีโออย่างเงี้ยตระกูลสปาร์กอย่างเงี้ยตระกูลโซนิกนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยอันนี้ก็ตระกูลโซนิกเนี่ยโซนิกเนี่ย นะทำไมมันไม่มียางกลิ้งโซ่คันนี้ก็แหวนติดคาร่องเหมือนกันแหวนติดคาร่องเหมือนกัน นะก็มีอีกหลายๆเคสที่หลายๆรุ่นที่มันไม่มียางกลิ้งโซ่แต่ว่า แหวนมันติดคาร่องนะมันเกิดมาจากอะไรนะ สาเหตุที่ทำให้แหวนมันติดคาร่องเนี่ย ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากนะฟังดีๆนะ ชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปน้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดน้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดทำให้มันเผาไหม้ไม่หมดพอมันเผาไหม้ไม่หมด ในจังหวะที่รถมันจุดระเบิดภายในเนี่ยเวลาที่จังหวะมันจุดระเบิดปั๊บลูกสูบเลื่อนลง จุดระเบิดปั๊บลูกสูบเลื่อนลงการเผาไหม้มันจะเผาไหม้บริเวณ มันจะเผาไหม้ตามหัวลูกสูบวิ่งลงไปข้างล่างดังนั้น
ด้านรอบๆปลอกสูบเนี่ยมันจะมีคราบเขม่าไปเกาะอยู่คราบเขม่าจากการเผาน้ำมันเครื่องจากการเผาน้ำมันเบนซินที่ไม่หมดนี่แหละนะทีนี้พอลูกสูบเลื่อนขึ้นมาจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเห็นไหม เวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาปั๊บไอ้แหวนลานเนี่ยมันก็กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบถูกไหมทีนี้พอมันจุดระเบิดอีกรอบหนึ่งมันเลื่อนลงไปในจังหวะที่มันเลื่อนลงไปเนี่ยมันก็จะกวาดเอาน้ำมันอยู่ที่กระบอกสูบลงไปด้วยนั่นหมายความว่าไอ้น้ำมันหรือว่าคราบเขม่าที่มันอยู่ใน เขาเรียกว่ามันอยู่ในกระบอกสูบเนี่ยมันจะถูกแหวนลานกวาดลงไปพอมันกวาดลงไปมันก็จะเข้าไปในร่องของแหวนลานทีนี้แหวนลานมันก็จะระบายออกมาตามรูพวกนี้ลงท้องอ่างถูกไหมทีนี้แหละไอ้เขม่าพวกนี้ เขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ตามร่องแหวนมันจะมาเกาะอยู่ตามร่องแหวนนะ ทำให้แหวนมันติดคาร่องนะ สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีแบบนี้นะ หนึ่งละ ชนิดน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิงไม่สะอาดเผาไหม้ไม่หมดแน่นอน2รถคันนั้นขับขี่ความเร็วต่ำอุณหภูมิไม่สูงพอที่จะเผาไหม้เขม่าจนหมดจด อุณหภูมิของเครื่องมีส่วนเกี่ยวข้อง3พวกกรองอากาศที่อุดตัน ทำให้เกิดอาการส่วนผสมหนาผิดปกติทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่หมดจดนั่นเองนะพวกนี้ย่อมมีส่วนมีปัจจัยนะเราจะสังเกตได้ว่ารถรุ่นใหม่มันจะมีปุ่มตัวหนึ่งที่กดแล้วมันจะ burn เครื่องเองนั่นแหละนะเขาก็ใช้ตัวนี้แหละ burn เครื่องเพื่อ ทำลายเขม่าที่หัวลูกสูบทำลายเขม่า นะที่มันค้างอยู่ในท่อไอเสียนั่นแหละนะปุ่ม burn เครื่องของรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะทีนี้เราย้อนกลับไปในเรื่องของ ภายในห้องเครื่องกันบ้างภายในห้องเครื่องเนี่ยนะถ้าหากว่าคุณพูดถึงยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ เนี่ยคุณเคยพูดถึงไหมตัวเนี้ยไอ้รถหลายๆคันเนี่ยที่ไม่มียางกลิ้งโซ่ไม่มียางกดโซ่ มันก็ติดเหมือนกัน แล้วคุณจะโทษชุดคลัตช์ยางย้ำคลัตช์นี่เป็นไปไม่ได้อีกละ นะเพราะว่าเราเท่าที่เราเคยเจอของ CBR เนี่ยไอ้ยางพวกเนี้ยมันแตกมันหลุดลงไป ที่ท้องอ่างเป็นผงแล้วล่ะ หลุดลงไปที่ท้องอ่างเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานมันดูดตะกอนตัวนี้ไปตันกอง ลูกเบรก30 นาทีลูกเบรกเลย นะถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกยางพวกเนี้ยถ้ามันแตกปั๊บมันจะวิ่งไปตันกองทันทีเลย นะ30 นาทีลูกเบรกนะบอกไว้เลยนะครับทุกท่านดังนั้นให้เราตัดประเด็นเรื่องพวกยางพวกนี้ออกไปให้เราไปพิจารณาในเรื่องของชนิดน้ำมันที่ท่านเติม เวลาที่ท่านขับท่านขับความเร็วเท่าไหร่เผาไหม้หมดหรือเปล่ากรองอากาศเคยเปลี่ยนหรือเปล่าวาล์วเคยตั้งไหมและที่สำคัญที่สุดชนิดของน้ำมันเครื่องชนิดของน้ำมันเครื่อง นะครับชนิดของน้ำมันเครื่องที่คุณใช้และระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะครับถ้าน้ำมันเครื่องคุณไม่เปลี่ยนตามระยะเนี่ยยังไงยังไงน้ำมันเครื่องหมดสภาพตกตะกอนเป็นโคลนตม นะตกตะกอนเป็นโคลนตมมันจะเป็นยางเหนียวแล้วทีนี้นะถ้าหากว่าใครเป็นช่างก็รู้อยู่ว่าอย่างเช่นน้ำมันเครื่องที่เราเอาเทลาดๆเทลงถังเนี่ยเวลามันแห้งมามันจะเป็นยังไงมันเป็นยางเหนียวถูกไหมเขาก็จะ น้ำมันเนี่ยการสกัดน้ำมันขั้นสุดท้ายเนี่ยหรือว่าเขามาซื้อน้ำมันเก่าไปบิ้วเนี่ยเขาก็จะได้เป็นจาระบีออกมานะ ตรงนี้รู้ไหม มันจะเหนียวขนาดไหนมันเหนียวถึงขั้นมันไปเป็นจาระบีได้คิดเอานะครับก็นะครับในคลิปนี้ผมอธิบายเพียงเท่านี้ก็แล้วกันก็ไม่อยากให้พี่ๆไปมองที่ว่า เรื่องของยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ถ้าหากว่าไปเปลี่ยนคิดว่าแหวนมันติดคาลูกสูบเป็นเพราะยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ถ้าขืนว่าใครไปอ่านคอมเมนต์แล้วไปเปลี่ยนยางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่น้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยน มันก็ติดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ รถหลายๆคันแหวนติดตุยคาล่องแหวนติดคาล่องรถหลายๆคันแหวนติดคาล่องเนี่ย ยางกลิ้งโซ่เขาก็ไม่ได้สึกแต่ว่ารถมันไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองอากาศมันตัน เท่าที่เราเห็นน่ะ รถคันไหนกรองตันน้ำมันเครื่องสีมันจะเข้มมันจะเหนียวผิดปกติ สีมันจะดำผิดปกติถ้ากรองตันถ้าคันไหน ปล่อยน้ำมันเครื่องขาดระยะมันจะเหนียวเป็นน้ำมูกเป็นเหมือนน้ำมูกคนเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังนะ ดังนั้นให้ไปพิจารณานะ มันไม่ได้เกิดมาจากไอ้ตัวนี้หรอกไอ้รถคันที่ไม่มียางกลิ้งโซ่ยางกดโซ่ มันก็เป็นเหมือนกันแม้กระทั่งในรถ2จังหวะเราก็เจอมาเหมือนกัน นะครับ FC เอาละคลิปนี้จบเท่านี้